สวัสดีครับ มาพบกับคุณครูไอคิวอีกแล้วนะครับ วันนี้คุณครูไอคิวก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ จากคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าคุณครูทำคลิปออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ คุณครูก็มีคำถามอยากจะถามนักเรียนก่อนเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนช่วยตอบในใจหรือตอบออกมาเลยก็ได้นะครับ นักเรียนรู้จักยุงใช่ไหมครับ ยุงเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีวัฏจักรชีวิตเริ่มจากการฟักออกมาจากไข่ แล้วก็เจริญเติบโตไปเป็นยุงที่สามารถบิน และก็ออกหากินได้ นักเรียนคิดว่ายุงมีวัฏจักรชีวิตกี่ระยะครับ แล้วก็ในแต่ละระยะเนี่ย แตกต่างกันอย่างไร คุณครูให้เวลา สามสิบ วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำตอบของนักเรียนนั้นจะตรงกับคุณครูหรือเปล่า อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูคำตอบกันเลยนะครับ คำตอบนะครับ ยุงจะมีวัฏจักรชีวิตอยู่สี่ระยะนะครับ เป็นไงครับ ตอบเหมือนกับคุณครูบ้างไหม หนึ่งนะครับ ระยะที่หนึ่งที่คุณครูเขียนไว้เนาะ หนึ่งไข่ครับ สองลูกน้ำ สามตัวโม่ง สี่ยุงลายตัวโตเต็มวัยนะครับ นักเรียนดูตามคุณครูเลยจากรูปภาพด้านขวามือที่นักเรียนเห็นนะครับ ยุงลายเนี่ยนะครับเมื่อไปกินเลือดของสัตว์แล้วเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า วันก็จะวางไข่นะครับ ซึ่งไข่ของยุงลายก็จะมีลักษณะเหมือนเม็ดข้าวสาร นะครับ เหมือนเม็ดข้าวสาร แล้วก็ผ่านไป หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวเอง อ่ะ ก็จะฟักออกมากลายเป็นลูกน้ำนะครับ ลูกน้ำก็จะใช้ชีวิตอยู่ในน้ำนะครับ คอยกินอาหารสิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่าตัวมัน ประมาณ สี่ถึงสิบ วัน ก็จะกลายไปเป็นตัวโม่งครับ ตัวโม่งก็จะลอยอยู่ในน้ำนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็จะ กลายตัวเองนะครับ กลายร่างตัวเองกลายไปเป็นยุงลายนะครับ ซึ่งยุงลายก็จะมีอยู่สองเพศนะครับ ก็คือเพศผู้กับเพศเมีย โดยเพศผู้เนี่ยจะมีชีวิตนานแค่เจ็ดวันเท่านั้นครับ ช่วงชีวิตของยุงลายเพศผู้ ส่วนเพศเมียนั้นใช้ชีวิตมี อายุไขนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน นะครับ ดังนั้นถ้านักเรียนสังเกตนะครับทุกๆ สี่ถึงห้า วันเนี่ยยุงลายจะสามารถวางไข่ได้ นะครับ ตัวเมียเนี่ยใช้ชีวิตได้นานถึง สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน ดังนั้น ยุงลายเนี่ยอาจจะวางไข่ได้ แปดถึงเก้า รอบในช่วงชีวิตของมันเลย นะครับ แล้วก็ยุงลายเป็นตัวอันตรายอย่างหนึ่งก็คือเป็นพาหะนำโรคของไข้เลือดออกนะครับ ที่เรารู้จักกันดีเนาะ ยุงลายเนี่ยถ้าเกิดกัดใครแล้วคนคนนั้นนะครับ ร่างกายไม่แข็งแรง ยุงลายตัวนั้นมีเชื้อไข้เลือดออกอยู่ก็ เรียบร้อยครับนะ คนคนนั้นก็อาจจะ ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดร่างกายไม่แข็งแรงก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ อ่ะก่อนที่ เรื่องที่เรากำลังจะเรียนนะครับก็คือเรื่องของวัฏจักรของชีวิตนะครับวัฏจักรชีวิตคำคำนี้นะครับมีความหมายว่า สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมานะครับมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและก็ขนาดมีการเจริญเติบโตและก็การสืบพันธุ์นะครับการเกิดสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ขึ้นมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้จะเกิดการหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นะครับก็คือเกิด มีการเกิดมีการเจริญเติบโตมีการสืบพันธุ์นะครับมีการ กำเนิดสิ่งมีชีวิตใหม่ๆขึ้นมานะครับวนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับเราจะเรียกมันว่าวัฏจักรชีวิตนะครับ ส่วนสัตว์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะครับที่สามารถเจริญเติบโตได้สัตว์ทุกชนิดนะครับจะมีการสืบพันธุ์มีการออกลูกออกหลานนะครับเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไปซึ่งการเกิดและเติบโตสืบพันธุ์หมุนเวียนเช่นนี้นะครับเราจะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์เราสามารถแบ่งวัฏจักรของสัตว์นะครับตามลักษณะการออกลูกได้สองแบบ นะครับแบบที่หนึ่งก็คือออกลูกเป็นไข่ครับ แบบที่สองคือสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว นะครับแบ่งได้สองแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเรื่องของออกลูกเป็นไข่ก่อนนะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่เนี่ยจะแบ่งได้สองแบบครับก็คือหนึ่งนะครับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสามระยะ และสองวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะ นะครับเราไปดูที่สามระยะก่อนนะครับสามระยะนี้ก็จะมี ตัวอย่างเช่นไก่นะครับจิ้งจกงูปลาเต่าตั๊กแตนแมลงสาบ นะครับถ้าให้พูดง่ายๆก็ น่าจะเป็นพวกนกนะครับนกทุกสายพันธุ์เลยนกทุกประเภทนะครับ สัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์เลื้อยคลานเกือบจะทุกชนิดนะครับที่ออกลูก เป็นไข่มีสามระยะเนาะปลาเกือบทุกชนิดนะครับเกือบทุกชนิดนะแต่จะมีกรณียกเว้นที่มีปลาบางชนิดที่ออกลูกเป็นตัวก็มีนะครับ สองนะครับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่สี่ระยะนะครับก็อย่างเช่น ผีเสื้อแมลงวันยุงผึ้งต่อแตนแมลงปอ สัตว์พวกนี้จะเป็นสัตว์ที่มีจำนวนค่อนข้างไม่เยอะมากนะครับถ้าเทียบกับสามระยะนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราจำ สี่ระยะได้เนี่ยที่เหลือก็น่าจะเป็นสามระยะเนาะ อ่ะวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับคุณครูเอามาแค่สองอย่างเนาะ ก็คือ ไก่นะครับกับตั๊กแตนนะครับไก่เนี่ยถ้าเราสังเกตถ้าเราดูนะครับก็จะมีอยู่สามวงจรชีวิตของมันนะครับก็คือไข่ ลูกเจี๊ยบหรือตัวอ่อนนะครับแล้วก็ตัวโตเต็มวัยนะครับวนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับวงจรชีวิตของไก่จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนตั๊กแตนเองก็จะมีไข่นะครับแล้วก็ไปที่ตั๊กแตนตัวสีเขียวนั่นคือตั๊กแตนอ่าตัวอ่อนนะครับแล้วตั๊กแตนตัวอ่อนก็เจริญเติบโตครับกินไปเรื่อยๆนะครับประมาณ สี่ถึงเจ็ด สัปดาห์ก็เป็นตั๊กแตนตัวโตเต็มวัยนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่สี่ระยะครับนะตัวอย่างก็อย่างเช่นผีเสื้อครับนะ ผีเสื้อก็เหมือนเดิมครับก็เกิดจากการผสมพันธุ์นะ แล้วก็ไปวางไข่เนาะสิบวันก็กลายเป็นหนอนหรือตัวอ่อนของแมลงนะครับผ่านไปสามสัปดาห์ก็จะกลายไปเป็นดักแด้นะครับดักแด้อยู่อีกหนึ่งถึงหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะกลายไปเป็นตัวโตเต็มวัย วงจรชีวิตก็จะมีอยู่สี่ระยะแบบนี้นะครับรวมถึงยุงลายด้วยนะครับที่อธิบายไปแล้วเนาะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวบ้างนะครับ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะครับก็จะมีแค่สองระยะเท่านั้นนะครับโดยระยะสองระยะนี้มีอะไรบ้างก็คือหนึ่งนะครับระยะตัวอ่อนสองระยะตัวโตเต็มวัยนะครับ ซึ่ง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือสัตว์ที่มีขนครับนักเรียน เช่นอะไรเอ่ยเช่นคนแมววัวหนูนะครับวาฬโลมาและพยูนนะครับ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับอย่าลืมนะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะครับคุณครูยกตัวอย่างมาหนึ่งกรณีก็คือช้างนะครับมันดูง่ายเนาะ ช้างนะครับก็เริ่มจากแม่นะครับผสมพันธุ์เนาะแล้วก็ตั้งท้องเกิดลูกออกมานะครับก็คือระยะที่หนึ่งก็คือตัวอ่อนนะครับคือลูกช้าง กินกินกินเจริญเติบโตกลายไปเป็นแม่ช้างแล้วก็มีการสืบพันธุ์วนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเนาะ โอเค วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับหลังจากที่นักเรียนเรียนกับคุณครูแล้วนะครับ นักเรียนเนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ธรรมชาติ สวยงามมากขึ้นได้นะครับโดยนะครับหนึ่งเลยไม่ล่าสัตว์ครับเพื่อเป็นกีฬาหรืออาชีพนะ สองไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่หรือผสมพันธุ์แค่นี้นักเรียนก็สามารถช่วยให้สัตว์ต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ย มีชีวิตที่สวยงามได้แล้วนะครับ แต่ว่าสัตว์บางชนิดก็จำเป็นต้อง ต้องต้องต้องกำจัดมันนะครับเช่นยุงอย่างเงี้ยนะครับหรือแมลงสาบนะครับเพราะว่าสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์พาหะนำโรคเนาะนำเชื้อโรคมาสู่มนุษย์นะครับ โอเค เรามาสรุปพร้อมกันนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับ คุณครูสรุปได้ดังนี้นะครับ การแบ่งวัฏจักรของสัตว์แบ่งตามการออกลูกได้สองแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ สอง สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก็สามารถแบ่งออกเป็น สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มีสามระยะ และสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มีสี่ระยะ นะครับ สามระยะตัวอย่างเช่น ไก่ จิ้งจก งู ปลา ตั๊กแตน เต่า แมลงสาบ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่สี่ระยะ เช่น ผีเสื้อ แมลงวัน ยุง ผึ้ง ต่อ แตน แมลงปอ นะครับ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะครับ จะมีอยู่สองระยะ นะครับ ส่วนใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ เช่น คน แมว วัว หนู วาฬ โลมา และพยูน นะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ถ้าเกิดนักเรียน ฟังไม่ทันหรือ คุณครูสอนเร็วไปนะครับ นักเรียนสามารถ กอกลับคลิปได้นะครับ หลังจากที่เราเรียนกันเรียบร้อยแล้ว ก็ควรที่จะลองทำแบบฝึกหัดดูเพื่อเช็คว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดนะครับ คุณครูได้ เอาไฟล์นะครับ แนบไปในไลน์กลุ่มแล้วนะครับ เรื่องของแบบฝึกหัดเนาะ ส่วนใครที่ไม่สามารถเปิดไฟล์ในในไลน์ได้นะครับ ก็สามารถทำในในคลิปวิดีโอนี้เลย โดยการ stop นะครับ แล้วก็อ่านข้อความต่างๆ แล้วก็ตอบลงในสมุดได้เลยนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ เขียนว่าข้อหนึ่งตอบอะไร ข้อสองตอบอะไรได้เลยนะครับ ไม่ต้องเขียนโจทย์นะครับ อ่า อย่างข้อหนึ่งก็ตามนี้เลยนะครับ นักเรียนก็สามารถกด stop ได้นะครับ อันนี้ ให้อ่านแล้วก็ตอบคำถามลงในสมุด ถ้าใครที่อ่านไม่ได้นะครับ ก็ให้ผู้ปกครองช่วยอ่านไปก่อนนะครับ หลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว นักเรียนก็ส่งมาได้นะครับ โดยการส่งก็ ให้เอามาส่งตอนเปิดเทอมแล้วกันนะครับ โอเคครับ ผมขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย